เพราะงั้นเมื่อได้สรุปแล้วทีนี้จะพูดนี่พูดเรื่องคนจนโลกุตระกับคนจนโลกี เลยไปใหญ่เลยนี่ออกนอกค่ายไปใหญ่เลย นะ
คนจนที่เป็นทุกข์ด้วยการกู้หนี้ยืมสิน
คนจนในโลกเนี่ย เขาไป เอาง่ายๆตื้นๆว่าไม่มีทรัพย์ศฤงคารไม่มีวัตถุสมบัติอะไรอะไรเท่านั้น ความจริงแล้วซับซ้อนที่อาตมาพาพวกเราปฏิบัติจนกระทั่งถึงบอกว่าเพราะคุณมาเป็นคนจนไม่มีทรัพย์ศฤงคารเป็นของตัวเองเลยเป็นอนาคาริกชน มีแต่ของส่วนกลาง แล้วก็ยังอยู่เป็นไม่ใช่มาหัวเน่า แต่เราอยู่อย่างเป็นคนที่เป็นมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเนี่ย ก็เจียมตน ใช้สอยส่วนกลางได้สบาย ตามฐานะของเรา นะ เขาจะเห็นว่า หมู่เขาควรให้เจ้าหน้าที่เขาดูพอสมควรให้ เราก็เอาไม่ใช่ว่า แหมอวดดีอวดฉันเก่งฉันดีฉันอะไรทำไมไม่ให้ฉันมากๆอะไรนี่มันก็ไม่ไปต้องไปอย่างนั้น นะ เพราะงั้นคนจนเข้าที่เป้า คนจนโลกียะเนี่ย จึงเป็นคนจนที่ไม่มีปฏิภาณปัญญา ไม่เข้าใจอย่างสำคัญเลย ว่าคนจนจริงๆแล้วเนี่ย คนจนจริงๆแล้วคือคนที่ไม่มีจริงๆไม่ต้องสะสมเลย เข้าหลักเกณฑ์ของพระพุทธเจ้าวันนะเก้าเลย หลักเกณฑ์ของวันนะเก้านี่ยิ่งใหญ่มากเลย นะ มาเป็นคนจนอยู่ในนี้เนี่ยเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายเลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่ง่ายสุภระ แล้วก็เรียนไปกับหมู่สุโปสะพัฒนาเจริญไป ง่ายไม่ใช่เป็นคนที่ลำบากลำบนสอนยากว่ายากสอนยากลำบากไม่ใช่สุโปสะ แล้วก็เป็นคน รู้จักจน มาจน จะเข้าใจความหมายกับคำว่าจนลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆๆๆ
ตอนนี้พ่อครูพูดถึงคนจนโลกุตระใช่ไหม พวกเราก็มาพิสูจน์เป็นคนจนโลกุตระนะ เป็นคนเลี้ยงง่ายนะ เขาทำอะไรมาเป็นไร้สารพิษก็ทำไม กินเรียบนะ ไม่เหลือ นะ เลี้ยงง่ายไม่คิดถึงความอร่อยใช่ไหม ฟังธรรมก็ทำไมฟังโอ้โห ถ้าจะพูดกับอาตมาว่าคนขยันฟังธรรมเนี่ยใครจะสู้ชาวอโศกนะ มาฟังโอ้โหฟังแล้วฟังเล่าฟังเช้าฟัง
หมอเขียวเขา แน่กว่าอีกนะ
ไม่รู้ผมไม่เคยไปอัยู่
ฟ งดู หมอเขียวก็ฟังธรรมกันโอ้ แน่กว่าชาวอโศก โดยค่าเฉลี่ยนะ
ครับ แต่ว่า ฟัง ก็ได้ประโยชน์นะเอาที่ประโยชน์ที่ได้นะที่ขนาดนี้อาตมาก็ว่าเยอะแล้วใช่ไหม ขนาดเนี้ยนะ แต่ว่าขนาดนี้กำลังดี <laughs> อันนี้มันพระครูต่อครับ
ก็ขอเพิ่มขึ้นไปว่า มาเป็นคนจนแบบโลกุตระเนี่ย เป็นคนจนที่ คนจนโลกียะถ้ายังไม่มีโลกุตรธรรมไม่มีปัญญา มีแต่เฉโกเนี่ย มีแต่ความรู้อยู่ในกรอบของ โลกียะทั้งหมดเลย ไม่เชื่อว่าจะมาเป็นคนจนได้เนี่ยก็เป็นโลกียะแท้ๆเลย ไม่เชื่อ เป็นคนจนมันจะอยู่ได้ไงก็เป็นหมาหัวเน่าเท่านั้นเอง แต่คำว่าหมาหัวเน่าหมายความว่าถ้าคุณไม่มีเงินไม่มีทองเลย ยิ่งเป็นคนไม่สะสมอปัจจยะเป็นคนยอดขยันวิริยารัมภะสุดยอดตัวสองตัวสุดท้ายของ วรรณะเก้า โอ้โห วิริยารัมภะอปัจจยะไม่สะสมเพราะฉะนั้นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของคุณก็ โอ้คนนี้น่าเลื่อมใส ขยันมันเพียรสร้างสรรค์อย่างนี้นี่สั่งเข้ากองกลางเสร็จแล้วตัวเองก็ น้อยใจน้อย อาการไม่พลาดไม่เปลืองไม่อะไรมีแต่เป็นผู้ที่ มีคุณค่ามาก เพราะ ขยันสร้างสรรค์มากเข้าไปอยู่ส่วนกลางแล้วตัวเองก็ ใช้แต่น้อยเป็นคนประหยัด มัธยัสถ์จริง เป็นคนที่ศึกษาตนเองทูตะศีลดีเคร่งดี เจริญด้วยข้อปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาวิมุตติเจริญขึ้นเรื่อยๆทูตะ อะไรบกพร่องอะไรที่ยังไม่ดี สันเลขะ ของตัวเองก็รู้ ตรวจสอบตลอดเวลากายวาจาใจ ที่มันจะต้องขัดเกลาตัวเองสันเลขะทำ ตลอด ใจหยุดใจพอ สันตุถิ หรือสันโดษ ใจมันแค่ความหมายของว่าสันโดษตัวเดียวนี่ก็ลึกซึ้งสุดๆเลย ศูนย์ก็พอ ไม่มีของตัวของตนเลยก็พอเพราะยังไงก็มีอยู่มีกิน ยังไงก็มีชีวิตอยู่รอด พึ่งพาอาศัยกันได้พึ่งเกิดพึ่งแก่พึ่งเจ็บพึ่งตายก็ได้จริงๆโอ้มันลึกซึ้งซับซ้อนนะ มาว่ามามันลึกซึ้งซับซ้อนจริงๆพฤติกรรมมนุษย์ที่กำลังพูดเนี่ยตามหลักธรรมพระพุทธเจ้าเนี่ยเอาวรรณเก้ามาขยายความแค่นี้ก็ สุดยอดเลย แล้วก็แนะนำสั่งสอนพูด สุโปสะเจริญพัฒนา ง่าย ไม่ยากไม่ ลำบากอะไร อยู่กันอย่างสบายเลี้ยงง่าย นะ ง่ายจริงๆ รวมแล้ว อาตมาว่าอาตมาพามาปฏิบัติธรรมแล้ว พวกเราชาวอโศกเนี่ย มีคุณธรรมวรรณะเก้าได้จริงๆอย่างเนี้ย
งอกงามง่าย
งอกงามง่าย <coughs> งอกงามเนี่ยมันโฆษณาแฝงปุ๋ยนะ ปุ๋ยงอกงาม <laughs> งอกงามง่าย นะ สรุปเข้าเป้าก็คือคำว่าความรู้ เชโกอย่างหนึ่ง ความรู้ปัญญาเนี่ยอีกอย่างหนึ่ง